สอบถามครับครับผม ปกติเราก็จะใช้อย่างที่อาจารย์ว่านะครับแปดร้อยเมตรที่เรามาเช็คกัน แปดร้อยเมตรลงมาเนี่ยเราจะปลูกอ่าโรบัสต้าครับ โรบัสต้า แล้วก็เหนือขึ้นไปก็เป็นอาราบิก้าถูกต้อง ภาคเหนือส่วนใหญ่ ก็จะเป็นอาราบิก้าเพราะที่สูงมากกว่าแปดร้อยเมตร แต่ไอ้ที่ไม่สูงอ่ะ มันก็ต้องปลูกโรบัสต้าแทน แล้วก็พบว่าโรบัสต้าน่าน อร่อยมากครับ โรบัสต้าน่านเด็ดมากเลย เพราะว่า ไม่ใช่สายพันธุ์เลยนะเพราะสายพันธุ์มาจากชุมพรนั่นแหละ แต่เพราะว่าระหว่างการเก็บเกี่ยวฤดูการเก็บเกี่ยว ในขณะที่ชุมพรเขากำลัง ฝนสุกฝนก็ตก แต่บ้านเราอ่ะที่น่านที่น่าน เก็บเนี่ยแห้งแดดดีตากง่ายไม่เป็นเชื้อรา โอเคโอเค โอเค ถูกต้องนะมันจะไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับงั้นการปลูกกาแฟ โรบัสต้าหรืออาราบิก้าก็ตามที่อยู่ใน ภูมิประเทศที่เอื้อต่อการแปรรูปไม่ให้เกิด defect ไม่ให้เกิดสิ่งบกพร่องเนี่ยมันได้เปรียบ ได้คุณภาพสูงมากงั้น โรบัสต้าน่านเลยคว้าอันดับสองของประเทศในปีนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับในขณะที่เชียงรายที่หนึ่ง น่านที่สองเนี่ย ทั้งที่เป็นสายพันธุ์ ชุมพร กลายเป็นว่าการแปรรูป การดูแลการเก็บเกี่ยวและก็สิ่งแวดล้อมมีผลต่อคุณภาพกาแฟอย่างดีที่สุด แล้วถ้าคุณบอกว่าเฮ้ย แล้วถ้าฉันอยากจะ ทำกาแฟให้มันกลมกล่อมเป็นสูตรของที่ร้านล่ะเลิกเคยคิดที่จะ blend กาแฟไหม อ่ะ blend เพราะว่าอาราบิก้าคือภาคเหนือเป็นไงหอมนุ่มนวลบอบบาง แต่ไม่มีน้ำหนักไม่มี body ไม่มีความเข้มข้นหรือความแข็งแกร่งสู้นมแล้วหาย ถ้าอยากจะสู้นมต้อง คั่วให้เข้ม พอคั่วเข้มก็มีแต่ความขม พอมีความขมมันก็ไม่มีรสชาติพอไม่มีรสชาติก็ใส่นมข้นหวานใส่คอฟฟี่เมทใส่ทุกอย่างสุดท้ายก็อร่อยเพราะ ไม่ใช่กาแฟเลย กาแฟเข้มที่ดีก็คือกาแฟเข้มที่เข้มด้วยรสชาติที่มีความหอมที่มีเนื้อที่มีมวลเป็นของกาแฟ และ มันก็อร่อยนั่นคือเข้มของกาแฟบ้านเราตีคำว่าเข้มคือกาแฟขม ซึ่งกาแฟขมก็คือกาแฟที่ไม่มีคุณภาพและกลายเป็นกาแฟที่ไม่เหมาะกับการบริโภคเพราะอันตรายต่อสุขภาพ งั้นถ้าอยากจะสร้างเอกลักษณ์ของการเป็นร้านกาแฟ จงเรียนรู้ที่จะ blend กาแฟครับ blend ยังไงอะครู blend ก็คือผสมกันนั่นแหละ แล้วผสมยังไงล่ะครู ผสมกันก็คือสองอย่างขึ้นไปสามอย่างขึ้นไป เราจะผสมสัดส่วนเท่าไหร่ ลองสิครับ ใครจะรู้ว่ากาแฟคุณโรบัสต้าตัวนี้ดีที่สุดที่เท่าไหร่ อาราบิก้าดีที่สุดที่เท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเราที่จะเป็นเจ้าของคนใช้กาแฟ ต้องเข้าใจ เข้าใจว่าเราจะขายใคร เข้าใจว่าเรามีความโดดเด่นและแตกต่างจากร้านข้างๆยังไง และก็เข้าใจว่าเราจะนำเสนออะไรที่ลูกที่ลูกค้าที่จะมาดื่มกับเราเนี่ย ประทับใจและจะซื้อเราซ้ำอีกนะครับ ครูสอนว่าขายกาแฟแก้วแรกไม่ยากเลยครับ เพราะเพราะเขาหลงมาซื้อ แต่ถ้าเกิดให้เขาเดินเข้ามาแล้วบอกกาแฟเหมือนวันนั้นน่ะขออร่อยแบบนั้นน่ะ มีไหม ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้ว่าคุณใช้ขายกาแฟอะไร จำสูตรไม่ได้ครับ สุดท้ายคือลูกค้าไปนะครับเพราะร้านข้างๆเขารออยู่แล้วครับ ก็เปิดรออยู่แล้วเพราะตอนเขาเปิดข้างหลังเราอ่ะเขาทำการบ้านแล้วว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อ ข้ออ่อน ข้อด้อย ข้อแก้ไขอ่ะงั้นถ้าเราลงโดยที่เราไม่เข้าใจ concept ข้างๆ เราจะสูญเสียในอนาคตแน่นอน และการลงทุนทำร้านกาแฟขึ้นมาหนึ่งร้าน มันไม่ใช่หลักครึ่งล้านเลยซ้ำเดี๋ยวนี้ หลักล้าน up ครับนะครับ พอล้าน up ปุ๊บเนี่ยจะมาลงทุนเสียกันสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีมึงอะกินไม่เป็น จริงๆเนี่ยคือถูกต้องแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดใจว่าอ๋อถ้าเอสเปรสโซ่มันต้องแก้วแค่เนี้ย แล้วก็ต้องเข้มแค่เนี้ย มันต้องเข้มแบบนี้เลย นี่คือถ้าคุณไม่อยากกินเข้มคุณต้องใส่น้ำเป็นอเมริกาโน่ครับ ใส่นมเป็นลาเต้ครับ ใส่มอคค่าหน่อยเป็นมอคค่าเป็นมอคค่าครับ ใส่ใส่ช็อกโกแลตหน่อยเป็นมอคค่าครับ เออเนี่ยแหละ มันก็กลายเป็นเรื่องของการสื่อสารว่าเรามีอีกหลายเมนู เมื่อก่อนคนไม่เอาเอสเปรสโซ่ร้อนมากเผ็ดไอ้ขมมาก ขมมาก เรื่องนี้เล่าได้นะอาจารย์ผมมีเรื่องเล่า
ครับ
ก่อนจะเปิดร้านกาแฟของผม ผมไปกินกาแฟร้านหนึ่ง ยังอยู่แบล็คแคนยอนแบล็คแคนยอนยังอยู่ ผมไปกินครั้งแรกเออไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีสตาร์บัคไปถึงนัดเพื่อนไม่เคยกินเลยสตาร์บัคไปแล้วก็ไม่กินกาแฟด้วยนะ ไปถึงร้านกาแฟสตาร์บัคเห็นเมนูแรกเลยเขียนว่าเอสเปรสโซ่และเป็นเมนูที่ถูกที่สุดตอนนั้นแปดสิบบาท เมนูอื่นร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบเมนูนี้เรียกว่าเอสเปรสโซ่ไม่เคยกินไง แล้วมันก็เสิร์ฟมาเป็นเป๊กเลยครับ เป็นเป๊กเลย เป็นเป๊กเลยผมจำได้เลยเป็นเป๊กเลย แล้วทุกคนก็มองหน้าด้วยยี่สิบปีมาแล้วนะครับ มองหน้าด้วยความสมเพชว่าไอ้บ้านนอกคนนี้มันจะกินอันนี้ยังไง สายตาของบาริสต้าวันนั้นพี่จำได้เลย ก็มอง ไอ้เราก็อายสิครับ ถ้าไม่กินก็อายสิครับ ก็กิน มันขมปี๋เลยครับ มันขมจนรู้สึกโกรธในใจเลยว่ากูจะไม่มาอีกแล้ว จะไม่มาอีกแล้วถ้าเกิดทำธุรกิจร้านกาแฟก็จะไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาด หายไปหลายเดือนครับนัดลูกค้าอีกที่สตาร์บัคเพราะเป็นที่เดียวที่นั่งได้ เชื่อไหมครับเมนูอะไรที่ผมสั่ง
เอสเปรสโซ่
ใช่เพราะผมลืมทุกเมนูไปแล้วแล้วผมไม่รู้จักเลยคาปูคาปูไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยรู้อะไรเลยนอกจากราคาถูกสุดแปดสิบบาทแล้วผมก็สั่งเอสเปรสโซ่ ความจำผมเกิดขึ้นมาเลยครับเหมือนเดิมเลยวันนั้นก็คืออายชิบเป๋งเลยว่ากินเอสเปรสโซ่ขมๆอย่างนี้ได้ยังไง แล้วก็เลยบอกว่าต่อไป ถ้าพี่เป็นเจ้าของร้าน แค่ตั้งใจไว้นะแต่ไม่ได้คิดอะไรว่าจะเปิดร้านจะไม่ทำให้ลูกค้าอับอายเหมือนอย่างเช่นที่ผมเป็นอีก ผมคิดเลยแล้วสุดท้ายหลายปีต่อมาผมไม่ใช่ไม่สองสามปีต่อมาผมก็เปิดร้านกาแฟเชื่อไหมครับภาพแรกที่ผมทำไว้ในร้านกาแฟคือ ภาพคาปูมอคค่าลาเต้ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ ทำไว้ที่ร้านเลยครับไว้บอกลูกค้าว่าที่ลูกค้าบอกพี่ขอเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่พี่จะบอกว่าดูหน้าแล้ว ก็จะไม่ปรามาสเขาโอ้พี่พี่จะพูดกันว่าเข้มมากเลยนะครับมันแค่แก้วแค่นี้เองเลยนะครับ เฮ้ยไม่นะมันใหญ่กว่านั้นอ๋อถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นอเมริกาโน่หรือว่าเป็นมอคค่าครับที่พี่ใส่นมอ๋อน้องออสพี่เข้าใจแล้วโอเคโอเค เหตุผลเพราะอะไรวะเพราะร้านกาแฟทั้งหมดไม่เข้าใจกันว่าเอสเปรสโซ่